สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าห่างหายกับวิดีโอทำผมกันไปนานมากนะคะ เพราะว่ามัวจะไปแต่งหน้าหลายลุคเลยนะ แต่ว่าวันนี้ออนกลับมาพร้อมกับวิธีการทำผมลอนให้สวยนะคะ โดยเป็นทรงในสไตล์แบบว่า onnbaby สุดๆนะคะ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆเห็นออนเนี่ย เพื่อนๆก็จะชินกับแบบออนที่แบบผมม้วนนะคะ จะไม่เคยเห็นออนผมตรงนะคะ ซึ่งแน่นอนนะว่าออนก็มีเคล็ดลับเทคนิคในการม้วนผมนะคะ รวมถึงทำยังไงให้ผมสวยผมเป็นลอนจับทรงได้ง่ายอย่างนี้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะคะ step แรกนะคะ ออนจะเริ่มด้วยการใช้ Lolane Z Cool Dry Shampoo ค่ะ จากที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ คือผมออนเนี่ยจะเส้นเล็กบางนะคะ แล้วก็เส้นผมลีบแบนบวกกับว่าออนเนี่ยเป็นคนที่สระผมตอนเช้านะคะ ดังนั้นผมออนเนี่ยจะค่อนข้างลีบนะคะ ดูไม่มีน้ำหนักนั้นนะคะ เพื่อให้ผมนะคะอยู่ทรงดีนะคะ และมี volume นะคะ หรือมีน้ำหนัก ออนก็จะต้องใช้ตัวช่วยเสริมอย่าง Lolane Z Cool Dry Shampoo ตัวนี้ค่ะ เข้ามาช่วยนะคะ เพื่อยกโคนผมนะคะ ให้พองขึ้นค่ะ ผมดูมีน้ำหนักหรือว่าใครที่เป็นคนแบบว่าผมมันนะคะ หรือว่าไม่มีเวลาสระผมในตอนเช้าชั่วโมงเร่งรีบนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้สเปรย์นะคะ เพื่อยกโคนผมขึ้นนะคะ ให้ผมพองมีน้ำหนักขึ้น และที่สำคัญเนี่ยยังช่วยให้ผมแห้งสะอาดนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของ Lolane Z Cool Dry Shampoo นะคะ เขาจะมีส่วนผสมจากตะไคร้นะคะ ซึ่งช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ยกโคนผมขึ้นนะคะ แล้วก็ฉีดเลยค่ะ อยากจะบอกว่าตัวนี้เขามีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ซึ่งแบบใครที่แบบเฮ้ยฉันไม่ได้สระผมตอนเช้าหัวจะเหม็นไหมนะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ช่วยให้ผมหอมขึ้นด้วยนะ เพื่อให้ผมจับลอนอย่างสวยงามนะคะ ออนเลือกใช้ Lolane Z Cool Curl Defining Hair Mousse ค่ะ ก่อนม้วนผมทุกครั้งนะคะ ออนจะหวีผมนะคะ ให้ผมเรียงเส้นค่ะ เพื่อให้เวลาที่เราม้วนเนี่ย ผมไม่พันกันนะ แล้วก็ยังได้ลอนที่สวยด้วยค่ะ บีบมูสออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขยำตรงปลายผมเลยค่ะ บีบมูสออกมาอย่างนี้นะคะ ขยำตรงปลายผมเลยค่ะ เวลาที่เราใช้มือขยำนะคะ ออนจะยกผมขึ้นนิดนึงค่ะ มันจะช่วยให้ผมเรานะ จับลอนง่ายขึ้นสุดๆสำหรับแกนม้วนผมวันนี้นะคะ ออนเลือกใช้ตัวนี้เลยค่ะ ขนาดหัวถ้าจำไม่ผิดประมาณ สามสิบห้า มิลค่ะ ออนจะเริ่มจากการหยิบช่อผมขึ้นมานะคะ โดยช่อไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เพื่อให้ลอนที่ได้เนี่ยจะเป็นลอนกลางๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงมาจนสุดนะ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับไว้เฉียงๆ การที่เรายกผมเฉียงๆอย่างนี้นะคะ จะช่วยให้ลอนของเราเนี่ยเด้งแล้วก็มีสปริงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆคลายออกค่ะ นี่เราก็จะได้ลอนแล้วนะคะทำเหมือนกันนะคะกับผมด้านที่เหลือค่ะ เสร็จกันแล้วนะคะสำหรับลอนผมข้างแรกค่ะหลายๆคนจะแบบเฮ้ยทำไมมันดูเป็นท่านหลอดขนาดนี้มันดูแบบเฮ้ยไม่ธรรมชาติเลยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าตอนนี้ผมมันยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะคะดังนั้นออนจะทิ้งไว้นะคะเพื่อให้ผมเราเนี่ยเซ็ตตัวนะคะแล้วเมื่อเรามาคลายผมนะคะจะได้ลอนที่สวยมากค่ะข้างเลยนะคะออนก็แบ่งผมเหมือนเดิมนะช่อประมาณนี้นะคะ ระหว่างที่เรารอม้วนนะคะออนก็จะหยิบผมช่อต่อไปนะเตรียมไว้เลยอย่างนี้ทุกครั้งค่ะเพื่อความรวดเร็วนะคะแล้วก็ผมเนี่ยมันจะได้ไม่ปนกันด้วย นี่นะคะม้วนแล้วก็ยกไว้ตลอดนะแล้วก็เตรียมผมช่อใหม่นะคะ ค่อยๆคลายผมออกนะคะแล้วก็ม้วนเลย สาวๆสามารถเช็คนะคะว่าผมของเราเนี่ยร้อนมากเกินไปหรือเปล่านะคะด้วยการใช้นิ้วเนี่ยแตะบนผมเบาๆนะคะที่อยู่บนแกนถ้าหากร้อนเกินไปนะคะก็แนะนำว่าให้คลายลอนออกอย่างนี้เลยค่ะ นี่มาถึงช่อสุดท้ายแล้วนะ นี่เลย ดูวิดีโอกันจบแล้วใช่ไหมคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะกับผมลอนสไตล์ onnbaby อย่างนี้ค่ะแล้วยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ